โอ้ยยังกันอยู่ทั้งหัวนี่ลูก โอเค
เนี่ยนี่ ดอกบานผีได้ที่รอนี่เนี่ย เนี่ยที่ดอกบาน
โอ้โนโนไม่เอาให้แดงหรอกลูกมาเนาะเอามาใส่ตรงนี้มาค่ะนี่เอามาใส่ตรงนี้นะคะ โอเค ป้าดปลารสแม่เป็นแต่
ตากแห้งเลยย่า
เนี่ยผู้หนึ่งกลมผู้หนึ่งตาแหงอะเอาแม่ ปลารสสามตัวเหนียว
ว่า ไปว่าปลาเค็งหน่อยย่าเฮ็ดปลาแดกบ่เด้อ
เพื่อนอะพี่น้องนี่ปลารสผู้ใดบ่เคยเห็นปลารสเบิ่งเลยเด้อ ขันเบิ่งท่าน
ตัวนี้ให้ย้ายเลยเนาะ จับเอาเค็งให้นะ มีมือเดียวอ่ะ
เพื่อนอะ อะไรทีมลงหันละลงเพชรค่ะเอาลงในนั้นแหละลูก
คนคนนี้เป็นแต่หาปลาจริงเนาะ
ไม่ยีสวยหน่อยนี่ดิ
วาย
โอ้ยพี่พลอย
ไอ้บอยคนส้ม คนส้มเขาว่า เขาว่าอันเพิ่นไปฉีดหน้าหน้าไข่ หาไข่ยังไง ก็ไปเฮ็ดแก้วข่อย ก็ไปเฮ็ดแก้วข่อย มันก็ไข่ ก็ไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
โอ้ว่าจะไปล้างให้นั่นน่ะแก้ว เพื่อนน่ะเพื่อนซื้อปลาคอไปโชว์เหรอ เอาไปให้เบิ่ง
ปลาข้อดิลูก
เออกลัว อ่ะเอามาไว้ที่เดิมเอาไว้ที่เดิมวางตัวนี้ เออเอาไว้ที่เดิมอีหลี
เก็บเก็บปลาดุก
ไป ไปไปไปมื้อนี้ไปเหมาสระมาค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่แตนพาไปเหมาสระมา
สูบปลาไปอ่ะ
สูบ
เนี่ย
สูบ สูบสาแล้วแต่ที่เก็บได้
ว้าวตรงนี้
นี่คือผลประกอบการของเรานะคะ ที่บอกว่าอยู่ในสระก็เหลือนะคะแต่ว่า
ปล่อยให้มุกพอฝน
เอาเอาไว้ถ้าเพื่อนเอาซะค่ะเพราะว่าทางเข้ากับบ่ไหวแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้จับเลย
มองมองมองกองดากจับปะ เบิ่งปุ่นอ่ะแม่เดี๋ยวก็ให้หลานจับโชว์ซะเลยนี่ ตายบะนี่ละปลารสตัวนี้บ่ยั่งดอก
เอาไปซื้อกันประเด็น
ว่า
ปล่อยญาติ ยังปลาดุกไปได้จับกับปลาดุกไง เนี่ย ปลาดุกหลายอยู่เด้
พี่เพชรมาลูกไม่เอาไปล้างหรอกเอามาใส่ถังนี่มา โอเคค่ะ
มันเคยจับยากแค่ไหน
เทน้ำบอกตัวนะ นั่นนะ <laughs> นั่น เอาวางน้องน้องพี่พลอยวางลงตรงนี้ลูก
เก่งให้
น้องปลาดุกเดียว
เก่งให้
แต่ตัวน้อยๆไข่นะครับ
เออปลาหลดเดี๋ยวลูก
เอ๊ะมันบอกคือ ธรรมดา
ล้างมือพะนะ <laughs> เอาแบบนี้หนู
สาว
พอแล้วพอแล้วพี่พลอยพอแล้วลูก ไหนโชว์ปลาหลดปลาหลดโชว์โชว์ เนี่ย
ล้างมือแล้วก็ไปจับต่อ
โอ้
นักแล้วมันฟันของวงหมด
หัวเสีย
เบา
อันเกิดยากเนี่ย